ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vivi ไทยสวีทนะคะ มาวันนี้ใกล้จะเที่ยงแล้ว มาตามคำเรียกร้อง Product from ไทยเนาะ หอมไทย อุ้ย ตะไคร้เอาใส่น้ำยืดขึ้นแล้ว เอาไปปลูกก็มีนะคะ แช่น้ำแล้วก็จะออกรากแล้วก็เอาไปปลูก นะคะ เมนูเที่ยงเที่ยงใกล้เที่ยงแล้ว มาเลย ใครเรียกร้อง มาเด้อมาเด้อ คุณฝรั่ง คุณฝาชีเรียกร้องดู นี่หอมแดงต้มข่าไก่แล้วก็กระเทียมสดนี่มันจะ รสชาติหอมนะคะ น้ำกะทิ สำหรับนี่น้ำกะทิวิเตรียมไว้แล้ว ฝรั่งก็ชอบเนาะต้มข่าไก่เนาะวิก็จะเตรียมน้ำกะทิไว้แล้วแยก แต่เคล็ดลับของวีวีนะคะ ฟัง recipe ให้ดีนะ เอาน้ำกะทิ แล้วก็หอม กระเทียมมีหอมกระเทียมก็ลงไปเลยนะคะ ใส่เกลือนิดนึง เพราะว่าฝรั่งเขาไม่ชอบ ใส่คนอร์หนึ่งก้อนเขาไม่ชอบ ถ้าบ้านเราก็ใส่น้ำปลาเนาะ อันนี้ใส่เกลือค่ะ รสชาติกลมกล่อม ใส่คนอร์หนึ่งก้อน เพราะว่าถ้าเราทำไม่เยอะ เดี๋ยวมันจะเค็มฝรั่ง เราเตรียมน้ำซอสเอาไว้แล้วค่ะ ซอส coconut sauce coconut น้ำนี่ค่ะ เตรียมน้ำซอสเอาไว้แล้ว เราก็ไปดูไก่อกไก่วีใช้สามอก คุณฟ้าชีสามอกได้เยอะมากสามอกสี่อก แต่ว่าถ้าเหลือไม่เป็นไรใส่ทัพเปอร์แวร์ ยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยนะคะ ฝีมือนะคะ เพราะว่าวิใส่ สมุนไพรไทยลงไป ใส่หอม ใส่ตะไคร้ใบมะกรูด ตะไคร้ใบมะกรูดลงไป นะคะ จะเป็น recipe Thailand แล้วก็จะใส่เห็ดนะคะ ใส่เห็ด วิก็จะเติมสีเขียว เตรียมบรอกโคลีไว้สอง ฝรั่งสีเขียวให้มันเป็นรสชาติต้มข่าไก่ เดี๋ยวไปเอามะเขือเทศมาใส่สักสองลูกนะคะ เห็ดนางฟ้าดอก อุ้ยเห็ดยังคือดอกไงแถวหวาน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 ว่าสั้น เห็ดนางฟ้า เดี๋ยวจะตัดลงใส่ในซอส ก่อนอื่นก่อนจะเอาเห็ดลงไป เราเห็ดนางฟ้าเห็ดโคนนะคะบรอกโคลี เอาสมุนไพรลงไปก่อนเนี่ย เอาสมุนไพรไทยลงไปสิ ก็จะเทบึ้มลงไปเลยเตรียมไว้ ใส่ลงไปเลยให้มันหอมๆเยอะๆจวดๆลงไปเลยนะคะจวดๆนะคะ เพราะว่าเราเตรียมไปแล้วไง นะคะสำหรับ ไก่มาดูไก่เอาเทลงไปเลย ไก่วีรวนเอาไว้แล้ว ปิดไฟก่อนรวนบึ้ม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 กำลังเหลือง นี่นะคะคือเคล็ดลับเรารวนแยก รวนไก่แล้วก็พอน้ำกะทิเสร็จ นะคะ เราก็เอาไก่ลงไป นะคะ แยกค่ะแยกซอส เคล็ดลับแต่ไม่ลับ ซอสเซโค coconut sauce แล้วก็ นี่ก็จะบึ้มบึ้มลงไปเลย เห็นไหมคะ หั่นไก่อย่าหั่นเล็กๆนะมันไม่หวานหั่นแบบ ริชหั่นแบบ กรุบกรับกรุบกรับนะคะ ถ้าเรารวนแล้วมันจะหวานนะคะตอนนี้เราก็คนด้วยใช่ไหม พอดีน้ำ กะทิเอาไปลงไปแล้ว ก็หอมหัวแดง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็วิจะเติมเห็ด นะคะ ดูสิน่าทานไหมล่ะ เดี๋ยวจะเติมเห็ดลงไปนะคะ นะคะ เดี๋ยวจะเติมเห็ดนางฟ้าลงไปเติม นะให้มีสีเขียวนี่เดี๋ยว เติมเห็ดเติม ผักลงไปนะคะ ต้มข่าไก่ บางคนอยากใส่พริก แต่ฝรั่งเขาไม่ทานพริก ใส่พริกใส่มะเขือเทศต้มข่าไก่บายวีวีโอ้ย หอมมากค่ะดูเนื้อไก่ อกไก่ฝรั่งเขาทานอก แต่เอาไปรวนให้มันเห็นไหมคะ หั่นชิ้นใหญ่ๆ ไม่ต้องไปหั่นชิ้นเล็กนะคะ หั่น ฝานเฉียงๆบางๆนะคะอุ้ย หอมมากเลยดูสิ หน้าตาน่ารับประทาน มากเลย เดี๋ยวก็เติมเห็ดลงไป เติมบรอกโคลีลงไป เติมเห็ดลงไป เติมบรอกโคลีลงไป หั่นเห็ดก่อน เห็นไหม ถ้าเราเติมลงไปอย่างนี้ ก่อนเราจะทานนะคะ ตอนนี้เตรียมเอาไว้ มันก็จะน่าทานเขียวแดงเหลือง <laughs> เดี๋ยววิเติมเห็ดลงไปก่อนนะคะ ผักบรอกโคลีเอาใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่ามันจะเละ เอาเห็ดลงไปแล้วก็ปิดฝาเลยเพื่อน นะคะ น้ำลายหกไหมล่ะนะคะ สาระดีๆทำอาหารแตกต่างกันทุกวันวีวีช่องไทยสวิส เดี๋ยวจะเปลี่ยน เดี๋ยววิจะเขียนเติมไปอยู่ยัง คุณ Vivi ไทยสวิส Channel เนาะมันถึงคนจะได้รู้จักวีวีนะคะ แลกเปลี่ยนกันค่ะ ทุกเมนู Vivi ทำเป็นยี่สิบปีแล้ว อันนี้สูตรนี้ ไปหา เห็นไหมคนบางคนต้มข่าไก่เหมือนกันแต่ไม่เหมือน same same but different วาซานคุณสามี ซอสนี่ค่ะจะนุ่ม อาจจะเหยาะน้ำตาลเพราะว่าไม่มีผงชูรสเหยาะน้ำตาลเข้าไปครึ่งช้อนชา เปรมเปรมนะคะ สามีชอบค่ะ เดี๋ยวเติมผักให้แกก่อน เติมผักแล้วก็เติมเห็ดหวาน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 จุดจวดลงไปเลยนะคะเพื่อน คลิกเข้ามาดูช่อง Vivi นะคะ มีแต่สาระดีดี